Wake up สุดขีด เพราะการตื่นคือเป้าหมายของทุกชีวิต อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ซุปเปอร์เจเนอร์ ผู้ค้นพบวิธีการทางจิตยุคใหม่ วาร์ปโค้ชจูนจิตสุดขีด เป็นการฝึกฝนที่ลัดสั้นและรวดเร็วที่สุด มีความพิเศษมากกว่าการฝึกฝนจิตวิธีการอื่น และช่วยให้เราค้นพบความสามารถได้รวดเร็วกว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเท่าเทียมกัน แต่ด้วยที่สุดทุกคนจะไปถึงจุดซึ่งเท่าเทียมกัน พลังจิตของเราจะเพิ่มขึ้นและมีความก้าวหน้าทางระดับจิตวิญญาณ เมื่อมีความตื่นรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันจะเป็นไปเอง ไม่ใช่เป็นไปตามขั้นตอน เพียงเพราะเราฝึกฝนจิตจนจิตเลื่อนระดับ ระดับการใช้กระแสจิตจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เป้าหมายที่แท้จริงของเราก็จะชัดเจนขึ้น วาร์ปโค้ชจูนจิต เชื่อมกระแสพลังงานบวกจากจิตสู่จิตเข้าถึงหัวใจ เข้าถึงจิตวิญญาณ อยู่กับปัจจุบันขณะที่ตื่นรู้เบิกบานอิ่มเอมใจ ตัวตนหายไปจิตจะเบื่อหน่ายที่จะทำสิ่งที่ไม่ใช่สาระในชีวิต ตื่นจากชีวิตมายาเข้าสู่ชีวิตจริงเสียงในหัวด้านลบของคุณจะหายไปวิธีรับรู้โลกภายนอกจะเปลี่ยนไป ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากความตั้งใจแน่วแน่และเปิดใจเรียนรู้จัดสรรวิธีการอันยอดเยี่ยมสิ่งที่ดีเลิศให้กับตัวเอง ในหนังสือเล่มนี้สามารถเปลี่ยนจิตของคุณได้ เปลี่ยนโลกภายในสู่โลกภายนอก เป็นประตูสู่ความรู้สู่ปัญญาแห่งการตื่นรู้เชื่อมถึงกัน คุณเมื่อคุณต้องการสิ่งชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง วาร์ป Wake up Wake up สุดขีด เปรียบเสมือนเป็นหนังสือสัญญกรรมจิตชำระล้างจิตที่เคยเข้าใจผิดบิดเบือนสัจธรรมที่แท้จริงรวมถึงความคิดเชิงลบทั้งหลายที่สะสมกันอยู่ ก่อให้เกิดสภาวะเป็นพิษต่อร่างกายและจิตใจเติมเต็มอาหารด้านบวกให้กับจิตวิญญาณเพื่อเปิดสวิตช์ติดอาวุธทางจิตวิญญาณเข้าถึงจิตสำนึกใหม่ไปสู่สภาวะที่สูงสุด หนังสือเล่มนี้อาจจะตั้งใจถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆผ่านทุกตัวอักษรที่กลั่นกรองออกมาจากความตั้งใจล้วนเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่เข้ามาสัมผัสอ่าน บทความและหลักการต่างๆที่ได้ถ่ายทอดไว้และเป็นสิ่งที่ทำให้ทำได้จริงทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้มากทีเดียว ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจถึงชีวิตจริงๆ นี่คือคู่มือประกอบ คู่มือการปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วที่สุด และเข้ากับตัวคุณได้ง่ายที่สุด เชื่อเถอะ ว่าคุณทำได้ ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด คุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เรารู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้น ได้ เรารู้ว่าอะไรเกิดขึ้นได้ หากเรามีแนวคิดที่ถูกต้อง สร้างความสำเร็จในชีวิตด้วยตัวคุณเอง คุณจะรับไปเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองแล้วล่ะ อย่างมากที่สุดก็น่าจะมากเท่าที่คุณรู้สึก ข้อแนะนำคือ เปิดใจออกให้กว้าง เคลียร์สมองให้ปลอดโปร่ง แล้วคุณจะได้รับมันไปเต็มๆ แรงบันดาลใจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเสมอ และมักเป็นแรงสู้ที่ยอดเยี่ยม ในการทำอะไรต่ออะไรมากมายแบบไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยอีกด้วย นั่นคือหนึ่งในความมหัศจรรย์ของมนุษย์ที่สิ่งมีชีวิตไหนๆก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ เวลาของเรามีเท่ากัน แต่คนเรามักทำอะไรต่อมีอะไรได้ไม่เท่ากัน โอกาสเป็นของคนที่พร้อม และใช้มันอย่างเต็มที่เสมอ รักษาเวลาเอาไว้ให้ได้ดี และใช้มันอย่างคุ้มค่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องออกสตาร์ทเครื่องเดินทางไปกับเรา หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน เป็นได้ทั้งเพื่อนคู่คิดให้กับคุณ และหวังเหลือเกินว่าหนังสือเล่มนี้จะสามารถให้คำตอบหรือสิ่งดีๆกับ คุณได้ ลูกศิษย์คนนี้กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เมตตาเชื่อมจูนจิต พลิกชีวิตสู่จิตตื่นรู้ถาวรอย่างชัดเจน เข้าถึงความสงบความละเมียดละไมความมีชีวิตชีวาความรู้สึก รู้สึกตัวอย่างลึกซึ้งค่ะ ด้วยรักจากหัวใจหญิงอินสปาย โนโสตลิ่นนาคทุ่งเต่า วงเล็บมีน้องอุ้มบุญด้วยอยู่ใกล้ๆเวลาทำ